จะมีเพื่อนใหม่มานะคะ เรายิ้มแบมะใช่ไหมคะแบมะค่ะถ้าแบมะเบรกด้วยคุยไปด้วยไม่ได้ยึดไม่ได้จับ ปรากฏว่าตรงกลางของรถกระบะน่ะว่างเยอะเลยแต่นักเรียนไม่นั่งเกิดขึ้นกับนักเรียน ใครเป็นคนที่เสียใจ เสียต่อนักเรียนเองต่อครอบครัวนักเรียนเองคุณพ่อคุณแม่ครูหวังว่าในวันพรุ่งนี้ คนที่นั่งรถเหมาไหนยกมือขึ้นสิคะอาบูกับรถของใบมะใช่ไหมคะมาลงค่ะพรุ่งนี้ไปคนละหลายบาทเราก็ต้องใช้ประโยชน์อันนั้นให้ดีที่วัยเด็กเราจับมือกับผู้ใหญ่อาเมนกับผู้ใหญ่ได้นะคะ ต่อไปเสร็จนั้นไม่ได้เหมือนกันและในใบเสร็จจะต้องได้จาก15 บาทนักเรียนจะต้องใช่ไหมคะ นักเรียนที่สมัครเป็นผู้นำส่ง